ตอนนี้พี่ซอนลงมาด้านล่างนะครับด้านล่างของสะพานมอญ เป็นแบบนี้ครับด้านล่างของสะพานมอญสะพานอุตมานุสรณ์นะครับเดี๋ยวพี่ซอนจะให้ดูกันนะครับแบบนี้เลย แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยเดี๋ยวพี่ซอนจะตามไปนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับด้านล่างเป็นแบบนี้ครับด้านล่าง ด้านล่างครับ ด้านล่างครับ เป็นแบบนี้ที่เราจะเห็นกันเดี๋ยวเราจะไปด้วยความรวดเร็วนะครับ นี่คือทีมงานครับ พี่สนจะไปต่อเลยนะครับนี่คือด้านล่างของสะพานมอญที่เราข้ามกันมาเมื่อสักครู่นะครับนี่ไปเลยนะครับไปด้วยความรวดเร็ว พี่สนจะวิ่งเลยนะครับวิ่งเลยนะครับ เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ครับด้านล่าง จะเป็นอย่างนี้กันเลยแล้วก็จะไปสุดที่ ตรงนู้น ด้านโน้นนะครับจะสุดเลย โอเคครับ นี่คือทีมงานของเรา ครบทีมกันเลยครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังจะลงเรือกันนะครับ ด้านในกันเลยนะครับ นั่งกันเรียบร้อยแล้วด้านใน เราจะไปเที่ยวกันหลายที่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ และตอนนี้ทีมงานก็กำลังจะล่องเรือไป ชมรอบๆวัดนะครับวัดที่เราจะไปมีวัดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปกันเลยนะครับ จากด้านบนสะพานมอญนะครับเราจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเราก็จะไปกัน นี่ครับ นั่งเรือกันไปเลยนะครับเราจะไปสามวัดด้วยกันครับมีวัดสมเด็จ แล้วก็วัดอะไรอีกนะสามวัด <laughs>